สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเราครับวันนี้ครับพี่ตีครับจะบอกว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของ2ล้อรีวิวนะครับแล้ววันนี้พี่ตีจะมีรถ Honda CBR 650F นะครับรถคันนี้เป็นรถที่เลขไมล์น้อยที่สุดตั้งแต่เราทำการซื้อขายรถรุ่นนี้มานะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2018 เลขไมล์เพียง 63 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถใช้มือเดียวสภาพต้องบอกว่าจอดจริงๆนะฮะเอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากทราบแล้วใช่ว่ารถคันนี้นะครับจะ 63 จริงไหมแล้วสวยจริงๆไหม63 แท้ไหม63 เก๊นำมาดูเลยครับมาดีครับรถคันนี้ครับเลขไมล์นี่วิ่งมา 63 กิโลเมตรแท้นะครับกุญแจให้มาครบถึง2ดอกนี่คือกุญแจสำรองนะครับใหม่กริบเลยนะครับมือเบรกมือคลัตช์เดิมๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอนี่ดูปลอกแฮนด์เดิมๆตุ้มไปแฮนด์ไม่สึกนะฮะเห็นไหมฮะนี่คือ63กิโลเมตรแท้นะครับยังไม่สึกเลยประกับไฟฟ้าเดิมนะครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับแผงคอบนนะครับเห็นไหมครับไม่มีรอยเลยนะครับปั๊มเบรกบนเดิมๆมือเบรกนะครับเห็นไหมครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับประกับคันเร่งนะครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางเลยนะครับสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังสวยมากไม่มีรอยขนแมวไม่มีรอยบุบรอยยุบลักยิ้มนะครับเบาะนั่งเดิมสวยไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูนะครับเห็นไหมครับเนี่ยสวยจริงๆคันนี้มาถึงด้านหน้าครับคันนี้ยังเป็นชิวหน้าเดิมอยู่นะครับแล้วก็กระจกมองข้างเดิมๆนะครับนี่โคมไฟหน้าเดิมนะครับเป็นแบบ Full LED เห็นไหมครับให้ดูเลยว่าไม่มีรอยจริงๆนะฮะชุดสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับบังโคลนหน้าเดิมดูที่ยางด้านหน้านะครับเห็นไหมครับดูที่เส้นนี้นะฮะนี่ฮะเส้นสีขาวนี้ยังไม่ลอกออกเลยนะครับนี่คือ63กิโลเมตรแท้กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับแล้วก็จานเบรกด้านหน้านะครับเห็นไหมฮะเป็นแค่รอยจริงๆนะครับเห็นไหมครับคาลิปเปอร์ด้านหน้านะครับจากนิชชินนะครับคันนี้หม้อน้ำนะครับดูหม้อน้ำก่อนโอ้โหดูฮะใสๆเหมือนใหม่นะครับคอท่อสวยๆนะครับเห็นไหมฮะคอท่อขาวๆใสๆไม่มีเหลือง แข้งเครื่องฝั่งขวานะครับไม่มีรอยล้มแปะนะครับน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับเอาที่สำคัญครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าให้ดูนี่ก่อนพักเท้าเดิมๆเห็นไหมครับเซ็นเซอร์ก็ไม่มีแตกหักเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่ครับโอ้โห คันนี้ครับมาพร้อมกับท่อแต่งจาก N-Spec เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับมา เป็นไงบ้างเพื่อนๆครับโอ้โหลั่นๆเลยนะฮะนี่ครับดูที่สวิงอาร์มฝั่งขวานะครับไม่มีรอยนะครับแล้วก็จานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขาวๆใสๆดูยางด้านหลังนะครับนี่ร่องยางลึกๆนะครับนี่คือ63กิโลเมตรแท้แน่นอนอ่ะ คันนี้ยังเป็นบั้นท้ายเดิมอยู่นะครับนี่ฮะศูนย์ตรงแน่นอนครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีล้มชนแปะใดๆทั้งสิ้นนะครับมาในส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้าง คันนี้ยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับนี่สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยๆนะครับไม่มีรอยกระแทกรอยสไลด์นะฮะเห็นไหมครับ พักเท้าฝั่งซ้ายครับนี่ ยางเต็มๆนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ตัวเครื่องฝั่งซ้ายนะครับนี่แข้งเครื่องสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยล้มแปะนะครับเห็นไหมเอ่ย โอ้โหชุดไฟเลี้ยงทุกจุดแนบสนิทชิดทุกจุดไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เลยหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับดูใกล้ๆนะครับ นี่แห้งๆใสๆดูคอท่อนะครับขาวๆไม่มีเหลืองนะครับกระบอกโช้คด้านหน้าฝั่งซ้ายก็สวยเช่นเดียวกันจานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอยจริงๆครับสัมพันธ์กับด้านขวาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ พี่ตี ให้ไปเลยครับสภาพนี้นะครับอยู่ที่ 98% นะครับ สำหรับตัวรายละเอียดตัวรถราคาเงินดาวน์เงินผ่อนก็อยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์มาสอบถามมันได้นะครับร้านเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับก็สุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าต้องการจะติดตามรถเข้าใหม่นะครับจากทางร้าน Thundersuperbike ของเรานะครับพี่ตีขอฝากทุกท่านครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ